เอาสู่ดาบตำรวจนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะขับรถ ตามข่าวคนร้ายหนีหมายจับเห็นเป้าหมายและขับตามอยู่นะคะในขณะที่ขับตามอยู่ขับไปเกิดอุบัติเหตุรถของตำรวจเนี่ยพุ่งไปไปชนกับเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนน แต่มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนี่จะเห็นรถตำรวจนะลูกศรสีแดงและเนี่ยค่ะรถคันสีเหลืองมาตัดหน้าและรถของคุณตำรวจค่ะเสียหลักเข้าเกาะกลางถนนเลยและไปหยุดอยู่ตรงที่เสาไฟฟ้าค่ะ ดูอีกสักครั้งนะคะเนี่ยค่ะ หักหลบแบบเนี้ยแล้วไปชนเสาไฟฟ้าสภาพแบบเนี้ยคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นยังไงคะดาบตำรวจนายเนี้ยที่ขับรถคันนี้ต้องมีบาดเจ็บกันบ้างล่ะอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นถนนสายสระบุรีหล่มสักเมืองเพชรบูรณ์นะคะหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วคนขับรถกระบะคันนี้คือดาบตำรวจอนุเทศบากไทยสงฆ์ผู้บังคับหมู่ตมจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดินออกมาจากรถหน้าตาเฉยเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีแม้แต่รอยถลอกเขาบอกแบบนี้นะคะซึ่งดาบอนุเทพเชื่อว่ารอดตายครั้งนี้เพราะบารมีของเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นปราบไตรภพของหลวงพ่อสุชาติวัดศิลาดอกไม้ที่ผู้บังคับบัญชาแจกให้กับลูกน้องทุกทุกคนดาบอนุเทพ เก็บไว้ที่ไหนเก็บไว้ช่องเสียบบัตรประจำตัวของตำรวจค่ะแล้วก็เอาห้อยคอไว้ทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ รอดตายได้หวุดหวิดนะคะเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะเสียบไว้ที่บัตรห้อยคอของตัวเองค่ะนอกจากนี้นะคะดาบอนุเทศค่ะฝากทิ้งท้ายด้วยว่ารถกระบะคันที่เกิดเหตุนะคะหมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบเจ็ดสี่สี่เก้าและดาบก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อโบราณนะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุฟาดเคราะห์รอดตายมาได้ส่วนใหญ่ค่ะมักจะได้โชคกลับมาอ่าดาบเขาฝากไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ยยืนชี้รถตัวเองได้สบายเลยไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
ย้อนเหตุการณ์กลับไปเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาบตำรวจอนุเทศได้ขับรถกระบะติดตามไล่ล่าผู้ต้องหาจนประสบอุบัติเหตุ รถกระบะพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า รถพังยับแต่ดาบตำรวจอนุเทศไม่ได้รับบาดเจ็บ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ ส่วนตัวของดาบตำรวจอนุเทศนั้น เดินลงมาจากรถกระบะอย่างหน้าตาเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดาบตำรวจอนุเทศได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ที่รอดตายมาได้ครั้งนี้ เพราะเชื่อในบารมีเหรียญท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อสุชาติอภิชาโต วัดศิลาดอกไม้จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้สืบทอดตำราวิชาอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเขียนธรรมรักขิโตสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อสุชาติท่านได้ถือกำเนิดในสกุลแท่นทอง โยมบิดาชื่อนายวิเชียรแท่นทอง โยมมารดาชื่อนางละมัดแท่นทอง ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวนเจ็ดคน โดยหลวงพ่อสุชาติท่านเป็นบุตรชายคนที่สอง สมัยเมื่อครั้งยังเป็นฆราวาส หลวงพ่อสุชาติได้เข้าวัดไปช่วยงานช่างในวัด ได้ไปพบโจรกำลังขโมยตัดเศียรพระพุทธรูปทองคำ ในพระอุโบสถวัดโพธิ์ทอง ท่านจึงได้ตีระฆังร้องเรียกให้ชาวบ้านและพระเณร มาช่วยกันและได้ล้อมจับหัวขโมยเอาไว้ได้ หลวงพ่อสุชาติท่านจึงเกิดความสลดสังเวชในใจ นึกปลงในสังขารจึงได้เข้าอุปสมบทในร่มกาสาวพัส เมื่อวันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ วัดโพธิ์ทอง ตำบลชอนไพร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ พรรษาที่หนึ่งพักจำพรรษาที่วัดโพธิ์ทองด้วยความที่หลวงพ่อสุชาติ ท่านเป็นเด็กหัวดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร จึงสามารถท่องจำบทสวด พระคัมภีร์มนต์พิธีต่างๆและพระวินัยได้จนแตกฉาน ในพรรษาที่สอง หลวงพ่อสุชาติท่านได้กราบลาพระอุปัชฌาย์ ออกธุดงค์จาริกเพื่อแสวงหาโมกขธรรม ไปตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อแสวงหาครูบาอาจารย์เป็นระยะเวลากว่าหนึ่งพรรษาและกลับมาพักจำพรรษาอยู่ที่วัดโพธิ์ทอง และได้ศึกษาตำราวิทยาคม หลวงพ่อเขียนธรรมรักขิโต โดยหลวงพ่อสุชาติท่านได้รับมอบตำราวิทยาคม จากปู่หว่างณวิเชียรซึ่งปู่หว่างณวิเชียรนั้นได้รับมอบตำรามาจากนายบ่ายคำสุข ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสนิทยุคต้นของหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อสุชาติท่านได้ศึกษาตำราวิชาอาคม ของหลวงพ่อเขียนที่บรรจุตำราดูดวงเลิกผานาทีตำราว่านยาสมุนไพร ตำราอักขระเลขยันต์คาถาอาคมจนแตกฉาน ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนั้น สมัยที่หลวงพ่อสุชาติท่านพักจำพรรษาอยู่ที่วัดศิลาดอกไม้ ก็มีชาวบ้านญาติโยมเจ็บป่วยด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน หมอแผนปัจจุบันไม่สามารถรักษาให้หายได้ ก็ได้พึ่งบารมีหลวงพ่อสุชาติ ต้มยาสมุนไพรรักษาโรคให้กับชาวบ้านจนหายดีมาแล้วหลายรายบางรายมีอาการผีเข้าโดนคุณไสยบ้าง โดนลมเพลมพัดก็หามกันเข้ามาวัดศิลาดอกไม้ เพื่อให้หลวงพ่อสุชาติท่านรดน้ำมนต์แต่ที่น่าแปลกก็คือชาวบ้านคนไหนที่ถูกผีเข้า เมื่อมันรู้ว่าจะถูกพาไปที่วัดศิลาดอกไม้ หาหลวงพ่อสุชาติก็สบถกลดาด้วยคำพรุสวาทอย่างรุนแรง จนถึงวัดของหลวงพ่อสุชาติ เมื่อท่านรดน้ำมนต์เสร็จ อาการเหล่านี้ก็หายไปโดยปลิดทิ้ง เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ปัจจุบันหลวงพ่อสุชาติท่านมาสร้างสมบุญบารมี พักจำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งแค อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ขณะนี้ทางวัดทุ่งแคได้ก่อสร้างพระอุโบสถ หลวงพ่อสุชาติท่านจึงมีดำริให้จัดสร้าง พระขุนแผนพรายแม่กำไรงามรุ่นแรก หลวงพ่อสุชาติอภิชาโต วัดทุ่งแคอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดสร้างน้อยมาก เพียง สองพันเก้าร้อย องค์เท่านั้น ลุ้นหน้ากากทองคำ ลุ้นหน้ากากทอง ลุ้นหน้ากากอันปาก้า ลุ้นหน้ากากทองแดงชนวน ลุ้นฝังตะกรุดทองคำแท้ ลุ้นฝังตะกรุดทอง ลุ้นฝังตะกรุดเงิน ลุ้นฝังเพชร ลุ้นงานแกะไม้มงคล ฝังตะกรุดทองคำ ฝังตะกรุดเงิน ฝังตะกรุดทอง ฝังเพชร ลุ้นกระดูกช้างแกะ ฝังตะกรุดทองคำ ฝังตะกรุดเงิน ฝังตะกรุดทอง ฝังเพชร ลุ้นหุ้มทองคำแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีงานดินเผาในลัง และรายการเซอร์ไพรส์พิเศษอีกมากมายหลายรายการ ร่วมบุญเช่าบูชา สร้างพระอุโบสถวัดทุ่งแคจังหวัดเพชรบูรณ์ ลุ้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น เจ็ดร้อย บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษกห้าวาระ วาระที่หนึ่งปลุกเสกในวันที่ เจ็ด มีนาคม หลวงปู่ศิลาเมตตาปลุกเสก ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์ วาระที่สองปลุกเสกในวันที่ สิบสาม มีนาคม หลวงพ่อสุชาติเมตตาปลุกเสกณวัดทุ่งแค วาระที่สามปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิระโสพล หลวงปู่ศรีจันทร์ปุญญรโต ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุทธ เป็นพระมหาเถระที่หลวงปู่ศิลาให้การเคารพนับถือมาก วาระที่สี่ปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หลวงปู่แก้วสุทธิยาโน เมตตาปลุกเสกณวัดแก่งดินสอ วาระที่ห้า วาระสุดท้าย ปลุกเสกในวันที่หนึ่งเมษายน โดยหลวงพ่อสุชาติท่านเมตตา อธิษฐานจิตปลุกเสก พร้อมกำกับพระคาถาพุทธาคมอย่างเข้มขลัง